สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเราก็กลับมาอัปเดตกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยนะครับ จากในภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมและก็รับฟังอยู่ขณะนี้ นี่คือพายุระดับโซนร้อน SEPAT นะครับ หรือก็คือเป็นพายุลูกที่สองของการนับจำนวนพายุของ อาร์ เอส เอ็ม ซี โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ขณะนี้ที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมและก็รับฟัง พายุโซนร้อนลูกนี้เขาได้อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดนะครับ เส้นทางของพายุลูกนี้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกผู้ทุกคนก็สบายใจได้นะครับ เพราะว่าแท็กเส้นทางไม่ได้ให้ไปมีผลกระทบหรือว่าบทบาทกับสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับ แต่จะค่อนข้างไปทางเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ไปพาดผ่านแถวทางชายฝั่งของทางประเทศญี่ปุ่นต่อไป ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดนะครับ วันนี้อังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน แต่ที่แอดมินนำมาแจ้งเตือนก็เพราะว่าถ้าหากว่ามีสภาพอากาศอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีพายุเกิดขึ้นนะครับแอดมินก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาแจ้งเตือนให้กับ เอฟ ซี ของแอดมินได้รับชมและรับฟังได้รับทราบถึงข้อมูลข่าวสารได้ทันท่วงทีนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจากการอัปเดตพายุลูกนี้นะครับ ที เอส ศูนย์ สอง ดับเบิลยู ไม่ได้มีผลกระทบกับสภาพอากาศในประเทศไทย แต่ตรงนี้ครับในบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนกลางจากการอัปเดตล่าสุดของ เจ ที ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็ให้ว่ามีความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ เก้าสิบหก ดับเบิลยู หรือที่ปกคลุมอยู่ในทางทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ เรามาดูภาพจากโมเดลนะครับ ค่ายของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จากพื้นกระแสของลมชั้นมรสุมในบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ ตรงกระแสลมบนที่หมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเจ้าความกดอากาศต่ำลูกดังกล่าวนะครับ ที่ เจ ที ดับเบิลยู ซี นะครับ ให้ว่ามีการก่อตัวแล้วก็เกิดขึ้นจากการอัปเดตของโมเดล อี ซี เอ็ม ก็อนุญาตให้เกิดขึ้นนะครับ โดยมีแนวโน้มเส้นทางการเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ในวันนี้เขายังคงมีกำลังค่อนข้างเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังอ่อน แต่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีกำลังแรงขึ้นมาเล็กน้อย ในช่วงของวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ซึ่งถ้าหากว่าเราเคลื่อนเวลาไปดูแล้วก็อัปเดตอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ เส้นทางของเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ แล้วก็มีแนวโน้มทีท่าที่จะเคลื่อนตัว ไปเฉียวๆแถวทางเกาะไหหลำนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปปกคลุมทางช่วงบริเวณอ่าวตังเกียและทางประเทศจีนทางตอนใต้รวมถึงบริเวณทางเวียดนามทางตอนบนและตามแนวชายฝั่งของประเทศเวียดนามครับจากนั้นพอเราเข้าใจเกี่ยวกับสภาพอากาศคร่าวๆเป็นเค้าโครงนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายน เรากลับมาดูคาดการณ์ในเรื่องของฝนฟ้าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นทางช่วงบริเวณประเทศไทยนะครับซึ่งในช่วงนี้ท่านผู้ชมก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอีกทั้งแนวร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอยู่ทางประเทศเมียนมาตอนบนทางประเทศลาวตอนบนและเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ทางเวียดนามและยังมีความกดอากาศต่ำกำลังอ่อนวันนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวก็คือแถวทางจีนตอนใต้แถวเวียดนามตอนบนและตามแนวชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนบน จากปัจจัยนี้เองแอดมินขออนุญาตนะครับเคลื่อนเวลาไปดูอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับเห็นภาพเค้าโครงของกลุ่มฝน ว่าจะเกิดขึ้นทางช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนได้อย่างไร จากพื้นสเกลเฉดสีนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนจากสีฟ้าอ่อนๆจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีเขียวและมีสีแดงเข้ม บ่งบอกถึงว่าสภาพอากาศในประเทศไทยกำลังมีแนวโน้มปริมาณของฝนเพิ่มปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากจะกลับมา ตามข้อมูลนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับแนวโน้มสภาพอากาศในประเทศไทยก็จะกลับมามีปริมาณของฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและบริเวณทางช่วงภาคเหนือคาดการลักษณะอากาศล่วงหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่การกระจายตัวของฝนยังคงมีอย่างต่อเนื่องในบริเวณทางประเทศไทยตอนบน ปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลาง และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางภาคเหนือ ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และด้านตะวันออก เนื่องจากแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณทางช่วงภาคเหนือทางอีสานตอนบนประกอบกับมรสุมจากทางที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นส่วนทางภาคใต้และทางภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีและทางจังหวัดตราดก็จะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันโดยเฉพาะทางด้านรับมรสุมนะครับแล้วก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะเน้นเนี่ยนะครับช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องเฝ้าระวังสภาวะของปริมาณฝนที่ตกหนักนะครับ น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด นะครับ พื้นที่ที่ยังมีฝนน้อยหากเริ่มมีฝนในช่วงนี้ต้องหาแหล่งสำรองน้ำแล้วก็กักเก็บน้ำเนี่ยไว้ใช้ในยามที่น้ำแล้งน้ำขาดนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ปริมาณของฝนลดลงโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนจะเริ่มน้อยลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง เจ็ด กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การกระจายตัวของฝนยังมีตกอย่างต่อเนื่องบริเวณภาคเหนือ ทางช่วงภาคอีสานตอนบนยังต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังปริมาณฝนตกสะสมในทางภาคเหนือทางช่วงภาคอีสานตอนบน ส่วนบริเวณภาคอื่นๆนะครับ ก็จะมีฝนเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ปริมาณของฝนน้อยลงบ้างนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของทางภาคอีสานทางตอนล่างภาคกลาง และทางภาคใต้ตอนล่างนะครับ มีฝนในบางแห่ง ในระยะนี้ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนใกล้บริเวณประเทศไทย แต่ แต่มีพายุโซนร้อนนะครับ SEPAT เนี่ยนะครับ พายุลูกที่สองของการนับจำนวนของพายุ อาร์ เอส เอ็ม ซี ในโตเกียว อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตกทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยมากนะครับ ณ ตอนนี้ซึ่งคาดว่าไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลง หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่นะครับ หากมีเวลาในช่วงนี้นะครับ สถานการณ์เริ่มเริ่มมีตัวแปรหลายตัวแปรนะครับ ต้องเข้ามาอัปเดตกับแอดมินรุตสิทธิคนจนกันอย่างต่อเนื่องครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันกันนะครับ ในแต่ละพื้นที่วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นการคาดการณ์ระหว่างเวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถึงเวลา หกนาฬิกา ณ วันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คาดการณ์พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือนะครับ ก็คาดว่ามีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักในบางแห่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง แล้วก็บริเวณทางจังหวัดตาก ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับคาดว่ามีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักในบางแห่งจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร ภาคกลางคาดว่ามีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรี ทางกทมแล้วก็ปริมณฑลคาดมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับทางช่วงภาคตะวันออกคาดมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งนะครับจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดจันทบุรีและก็ทางจังหวัดตราด ทางภาคใต้ฝั่งอันดามันครับคาดมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักในบางแห่งจังหวัดระนองจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักในบางแห่งนะครับทางจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชจากนั้นเรามาดูเส้นทางของฝนนะครับในช่วงเช้าของวันนี้ก็ถ้าหากว่าเราดูจากในภาพรวมเนี่ยทางตอนบนก็แทบจะไม่มีนะครับก็อาจจะมีเล็กน้อยทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันออกนะครับแถวทางจังหวัดนครพนมแล้วก็ทางจังหวัดสกลนคร จังหวัดบึงกาฬจังหวัดทางอุดรธานีบ้างนะครับปะปายแล้วก็ทางจังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับก็พอมีอยู่บ้างจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแต่ก็ยังถือว่าเล็กน้อยอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับยังถือว่าเล็กน้อยอยู่ถ้าหากว่าเราดูจากในภาพรวมเนี่ยนะครับ ก็มีทางพิษณุโลกเนี่ยนะครับเล็กน้อยอยู่ สำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่ที่มีฝนนะครับมาตั้งแต่วันนี้นะครับเริ่มเข้าตั้งแต่ช่วงครึ่งวันเช้าเลยก็คือทางช่วงภาคใต้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับก็คือตั้งแต่แถวทางปรานบุรีแถวทางช่วงหนองคางนะครับแล้วก็สามร้อยยอดนะครับเริ่มเข้าแล้วทางยางชุมทางกุยบุรีนะครับทางยุบพริกนะครับก็มีฝนเข้านะครับแสดงความดีใจด้วยนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ซึ่งหรือว่าในพื้นที่บริเวณดังกล่าวบอกพอแล้วไม่ต้องการแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ตกทั้งวันวันนี้เอาอีกแล้วนะครับ แถวทางห้วยยางแถวทางทับสแกนะครับ บางพื้นที่นี่อิจฉาแล้วอิจฉาอีกนะครับบอกว่าอยากให้มีแบบนี้บ้างนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ช่วงน้ำแล้งแล้วก็น้ำขาดนะครับซึ่งสภาพอากาศในแต่ละภาคนะครับก็จะได้รับฝนไม่เหมือนกัน นะครับในแต่ละพื้นที่เราต้องมาอัปเดตกันว่า สภาพอากาศแล้วก็แนวโน้มเป็นอย่างไรเพื่อเตรียมความวางแผนเตรียมความพร้อมในการทำเกษตรกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆต่อไป นะครับทางสีดางามนะครับทางช่วงบ้านวังน้ำเขียวนะครับแถวภาคใต้นะครับแถวบางสะพานน้อย แล้วก็ทางบางสะพานน้อยทางชัยราชทางน้ำพุนะครับ ก็มีฝนทางหมาบอมฤตทาง ท่าแซะนะครับแล้วก็ทางช่วงบางจากทางน้ำเย็น ทางท่าไม้ลายนะครับแล้วก็ทางจังหวัดชุมพร ก็ค่อนข้างมีฝนตกหนักเลยนะครับวันนี้มาแต่วันเลย ทางสองแพรกทางห้วยกลางนะครับ แล้วก็มีประปรายบ้างทั่วไปนะครับเตรียมรับมือนะครับแถวทางจังหวัดระนองเตรียมรับมือชุดใหญ่มาแน่นะครับชุดใหญ่มาแน่แล้วก็ทางช่วงสุราษฎร์เตรียมตัวรับมือ ทางสุราษฎร์ทางนครศรีธรรมราชทางจังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตเตรียมรับมือนะครับ ตอนนี้มาถึงชายฝั่งแล้วแถวทางคุระบุรีทางตะกัวป่าทางกระปงแล้วทางคายานะครับเตรียมตัวรับมือทางทุ่งมะพร้าวเขาหลักตอนนี้ตกหนักหลายพื้นที่นะครับแถวทางโคกกลอยท้ายเหมืองนะครับ แล้วก็แถวทางเขาดั้งนะครับตอนนี้มีฝนแล้ว ทางสายขาวทางสีเกาทางจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ อีกหลายๆพื้นที่มากมายนะครับทางไทรงามทางลำแขงนะครับ นี่คือพื้นที่มีฝนนะครับและนี่ก็คือภาพรวม กลุ่มฝนนะครับจะเคลื่อนตัวมาจากทางฝั่งอันดามันหรือทางฝั่งด้านตะวันตกของทางภาคใต้นะครับเข้าแถวทางระนอง พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับแล้วก็จะไปปกคลุมในพื้นที่ต่อไปนะครับทางช่วงสุราษฎร์ธานี ชุมพรนครศรีธรรมราชแถวทางพัทลุงสงขลา แล้วก็สตูลน่าจะประมาณช่วงบ่ายๆจังหวัดสตูลนะครับ จังหวัดประจวบก็ได้รับผลกระทบแล้วจังหวัดประจวบทางเพชรบุรีทางตอนล่างนะครับในวันนี้ใครที่ใช้เส้นทางภาคใต้วันนี้ต้องทำใจอีกหนึ่งวันเมื่อวานนี้ก็โดนกันไปตลอดทั้งวันบางเส้นทางน้ำท่วมแล้ววันนี้ก็ยังท่วมอีกนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆที่ต้องรายงานสภาพอากาศตามความเป็นจริงนะครับสำหรับพื้นที่ต้องคอยจับตาแล้วก็เฝ้าระวังในวันนี้คือจังหวัดพะเยานะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนทางจังหวัดตาก ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีจังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร วันนี้ทางช่วงภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ทางช่วงจังหวัดตราด ส่วนบริเวณทางภาคกลางพื้นที่เสี่ยงไม่มีนะครับวันนี้วันนี้จะเป็นลักษณะของฝนตกตกปกตินะครับไม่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 มีแบบตกหนักมากเท่าไหร่นะครับตกแบบกระจายตัวทั่วไปปกตินะครับภาคกลาง มาดูภาคใต้ครับภาคใต้วันนี้พื้นที่จับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับคือจังหวัดชุมพร จังหวัดระนองจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชเอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการอัปเดตสภาพอากาศกับแอดมินในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ